สุดยอดมาก สุดยอด สุดยอด สุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
ในภาษาอังกฤษก็สุดยอดก็คือแบบ
ฝรั่งว่าไงคะ
amazing, incredible, these words you know already. แต่ว่าเรามีสำนวน
อ่าฮะ
หนึ่งครับก็คือ out of this world.
Out of this world
อยู่นอกโลกของเรา out of this world.
แอนดรูว์ บิ๊กส์
กับดิฉันอรอุมา เกษตรพืชผลค่ะ มาคุยกันต่อคำนี้กันต่อนะคะคุณผู้ฟังเรากำลังสนุกสนานกันเกี่ยวกับเรื่อง idiom แล้วเราก็มียกตัวอย่างประกอบเยอะ แต่ว่า idiom ที่เราคุยกันเนี่ยจะเป็นคำที่คนไทยมักจะพูด แล้วพอเราจะไปพูดกับฝรั่งเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะเราจะใช้คำว่าอะไรที่ มันทำให้เข้าใจตรงกันหรือเป็นสำนวนเดียวกัน ยกตัวอย่างคำนี้คุณดู คนไทยจะพูดว่าสบายสบายเนี่ยเพียนพี่เบิร์ดมาเลยนะฮะผ่อนคลายนะสบายสบาย how to say
สบายสบาย
ถูกใจก็คบกันไป
ใจก็โทษกันไป
เพราะฉันเป็นคนไม่สนใจใคร
ขออนุญาตสรุปครับนักร้องปริศนาหมายเลข4เป็นนักร้องเสียงเพี้ยนขอบคุณครับ
ไม่
Actually คนไทยจะชอบใช้ chill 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 นะครับ chill ครับ
ชิว
แต่ว่า we like to use ผ่อนคลายนะครับ ก็สบายสบายก็คือchilled out chilled แล้วก็ out out.
Chill out.
Yep, and the other one is at ease ครับ at ease ก็คือ
At ease.
แบบสบายๆนะครับ at แล้วก็ ease ease.
นี่เป็นภาษาพูดใช่ไหมคะ ไม่ใช่ภาษาเขียนใช่ไหมคะ
Yeah ภาษาพูดมากกว่า พวกทหารนะเคยเห็นทหารเวลาเขายืนตรงนะ
อือฮึเห็น
แล้วหัวหน้าจะบอกว่า at ease at ease ก็คือแบบสบายๆ ไม่ต้อง
อ๋อพัก ถ้าเป็นคนไทย ถ้าเป็นทหารไทยอะไรเงี้ยนะ พักแถว
นี่แหละก็คือ at ease ในภาษาอังกฤษ at แล้วก็ ease ease ครับ
อ๋อ ใช่ไหมเขาพูดพักแถวหรือเปล่าเขารู้ฟังน่าจะประมาณนั้นนะพวกว่า แล้วถ้าเกิดสมมติแบบมีคำที่มีใกล้เคียงกันเลยพอพูดถึงทหาร คุณอาดูนึกออกไหมฮะคำว่าตามกฎ
Yeah เรื่องนี้ตามกฎหรือตามกฎกติกาก็ได้ครับ
Yes, right.
ในภาษาอังกฤษนะครับเรามีสำนวนที่ you have to do it by the book.
หนังสือเหรอคะ
Yeah หนังสือที่นี่ก็คือประมวลกฎหมาย
อ๋อหนังสือกฎหมาย
Yeah,
By the book แปลว่าตามกฎ
you must work by the book ก็คือคุณต้องทำงานตามกฎกติกาที่เราตั้งเอาไว้
I would like to know about your Anubic Academy. Yeah. What is your staff must to do by the book?
<laughs>
Just only three. คุณอนุบอก3ข้อแล้วเดี๋ยวปุ๊กบอกโอเคไหม3ข้อ
Three things that they have to do by the book.
Yeah, in Anubic Academy.
When we finish a corporate job, we have to It's by the book that you have to write the report. The report must be sent within 2 weeks.
อ๋อถ้าจบจ็อบคุณจะต้องทำอ๋อส่งรายงานโอเค
ภายใน2สัปดาห์ก็ต้องส่ง report รายงานนะครับ
ถูกต้อง
Number two is if you are sick, you must telephone. You cannot send a text message.
อ๋อ
อันนี้สำหรับครูเรา
ถ้าคุณจะลาคุณป่วยเอางี้ล่ะถ้าคุณป่วย
ถ้าไม่สบายนะครับ ห้ามส่ง text คุณต้องโทร
เพราะว่า
เพราะว่าบางครั้งนะครับ หัวหน้าของคุณครับ ก็อาจจะปิด คือปัญหาก็คือบางครั้งเขาส่ง text แล้วก็คนไม่อ่าน
อ๋อแล้วก็จะหาคนไปแทนไม่ได้หาครูไปแทนไม่ทัน
เราไม่มีเวลาที่จะหาแทน เพราะ ว่าถ้าครูอยู่ที่โรงเรียนนะครับ
I see I see
ถ้าเขาไม่สบายหรือป่วยหรืออะไร
ค่ะ
เราต้องหาคนมาทำแทน
อืม
แล้วถ้าหากว่าตอนยกตัวอย่าง5ทุ่มรู้สึกไม่สบาย
ค่ะ
ก็ส่งข้อความบอกว่า "I feel sick. I don't think I can work tomorrow."
เรื่องใหญ่ละสิถ้าอย่างนั้น
มีความเป็นไปได้สูงว่า
อาจจะไม่ได้อ่าน
หัวหน้าไม่อ่าน เพราะว่าหลับแล้ว
ถูกถูก ใช่ใช่
แต่ถ้าโทร เพราะว่าเราบอกว่าเวลาไหนก็ได้
ถูก ถูก
We don't care, just call
ใช่
telephone 11 o'clock แม้หัวหน้าหลับแล้วก็เขาจะตื่น
อืมอืมอืม
เราบอกว่า I'm not must be okay, now we can find somebody เพราะว่าเรามีชื่อบางคนที่สามารถทำแทนได้ ไปทำแทนได้
ค่ะ
หรืออย่างน้อยก็ให้ครูอื่นมา
อือหือ
ดูแล But this is by the book. You have to do that.
Yeah, I understand. And the third,
By the book is on my birthday you must buy
give a give
No,
<laughs> อันนี้ไม่ใช่กฎ แล้วไม่ใช่นะ
you must buy chocolate and give it to me.
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ไม่ใช่กฎแล้วเอาใหม่เอาอีกข้อหนึ่ง โอ้ยสถาบันแอนดรูว์บิ๊กเนี่ยคาไม่ดีนะ
คิดไม่ออกเลย
ไม่มีกฎเลย
By the book นะครับ We have to เราต้องเสียภาษีนะครับ We have to pay tax.
Good ดีมาก เป็นบริษัทที่ธรรมาภิบาลมากเลย but
เพิ่งทำเมื่อวานนะครับ
นะคะ
จ่ายเมื่อวาน
น้ำตาไหลไหมฮะ
อืม อือฮึ
คุณแอนดรูคุณต้องดีใจนะถ้าคุณเสียภาษีเยอะคุณต้องดีใจเพราะนั่นหมายความว่า
Because
ธุรกิจของคุณก็มีรายได้สูงไม่งั้นคุณจะได้จ่ายพวกยินดีเสียภาษีเยอะนะคุณผู้ฟังยินดีเสียภาษีเยอะมาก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 เลย
รายได้ โอเค
<laughs> ถ้ามีงานเข้ามายังไม่มีปัญหาเลยนะฮะ
เพราะว่าเคยมีร้านกาแฟนะครับที่อยู่ติดกับ
เดี๋ยวจะเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งอยู่ติดกับกรมสรรพากร
Yes กรมสรรพากรแล้วก็เป็นลูกค้าของคุณอรมาทั้งนั้นเลย
กลัวมาก <laughs> No just joke
<laughs> นี่เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ดี
อะไรคะ อ๋อนี่เลยคุณผู้ฟังอีกคำหนึ่งนะที่พวกอยากถามคุณแอนดรูคำว่าสุดยอดมากสุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
ในภาษาอังกฤษก็สุดยอดก็คือแบบ
ฝรั่งว่าไงคะ
amazing, incredible, these words you know already. แต่ว่าเรามีสำนวน
อ่าฮะ
หนึ่งครับก็คือ out of this world.
Out of this world เหรอคะ
อยู่นอกโลกของเรา out of this world.
อืม
For example คุณออนมาสมมุติว่าผมไปที่ผับนะครับ แล้วก็ผมนั่งสั่งน้ำส้ม
แล้วจะไปทำไมถึงผับ
อ้าว ก็เพื่อคือเราต้องมีสังคมบ้างนะครับ
ทำไมคะ
คุณออนมาไม่ใช่นั่งที่บ้านอย่างเดียวดูซีรีส์เกาหลีตลอด
นึกว่า ไม่นึกว่า คุณแอนดรูไปที่ผับเนี่ยสั่งน้ำส้มเพราะคุณแอนดรูบอกว่าไงรู้ไหมคือยาเสียสาวใส่ในน้ำไหนมันก็ได้ผลทั้งนั้น
right มัน ไม่ไม่กำลังจะบอกว่าจะสั่งน้ำส้ม แล้วก็จะเอาขวดที่ผมเอามาจากบ้านนะครับ ไปใส่เติมนิดหนึ่งมันจะถูกกว่า
แอนดรูคะรุ่นนี้ไม่ควรจะคิดอย่างนั้นแล้วนะ
<laughs> Anyway แล้วก็ถ้าหากว่ามีคนบอกว่าคุณออนมาเกษตรพืชผล What is she like เขาเป็นยังไงบ้าง What's she like okay ก็คือเขา
เขาเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างนะครับ What's she like? I will say, "Oh, she is out of this world." Now, this means that she's amazing, incredible, really good, very talented like that. ลองใช้นะครับ
Yeah.
out of this world.
เอ๊ะพวกเคยได้ยินอีกคำหนึ่งคุณแอนดรูคำว่า on the top of view มัน same meaning or not
On top of the world.
อ๋อเหรอ on top of the world
On top of the world.
ก็คือความหมายเดียวกันไหม
No, on top of, well, yes and no. On top of the world means you are feeling like if I say to you, "How are you?"
Fine.
Yeah, but if I say, "How are you?" and you say,
On top of the world.
this means I'm very, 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 very good.
It's the same as wonderful or more than wonderful?
Yeah, it's like wonderful. It is like wonderful. Yeah, maybe even more than wonderful.
อ๋อแสดงว่ามันเลิศมากมัน